สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องคุณออย Nissan Channel นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการเข้าเกียร์ว่างของรถยนต์ Nissan Kicks ให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ ว่าฟังก์ชันการใช้งานการเข้าระบบเกียร์ว่างทำอย่างไรครับ มาถึงวิธีการทำงานของการเข้าเกียร์ว่างของตัวรถยนต์ Nissan Kicks นะครับ ในกรณีที่เราเข้าไปจอดในห้างสรรพสินค้าที่ต้องการการให้เข็นได้นะครับ ฟังก์ชันการทำงานขั้นตอนมีดังต่อไปนี้นะครับ หลังจากเราเข้าที่ที่จะต้องจอดแล้วให้เราดับเครื่องยนต์นะครับ โดยกดที่ปุ่ม start stop ให้เครื่องยนต์ดับไปนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดสวิตช์ on หนึ่งครั้ง โดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ หลังจากนั้นใช้ขาเหยียบเบรกแล้วกดมาที่ปุ่ม P หนึ่งครั้ง แล้วดันคันเกียร์ไฟฟ้าเข้าหาตัวช้าๆสองครั้งนะครับ ดังนี้ หลังจากที่เราดันคันเกียร์ไฟฟ้าเข้าหาตัวแล้วสองครั้งนะครับ หน้าจอ ที เอฟ ที เจ็ด นิ้วจะแสดงโหมดสถานะเกียร์ว่างขึ้นลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดสวิตช์ on off ดับเครื่องแล้วออกจากรถล็อกได้เลยครับผม ขอบคุณครับ